ถามว่าอาหารสัตว์นำเข้าได้ไหมครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก็สำหรับอาหารสัตว์นะครับสามารถนำเข้าได้นะครับ แต่นะอาจจะต้องผ่านหน่วยงานคล้ายๆคนเลยนะครับ ต้องผ่านหน่วยงานอย.และกรมปศุสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเอามาจำหน่าย หรือเอามาให้สัตว์เลี้ยงของคุณนะครับทานเองนะครับ เช็คก่อนนะครับก่อนที่คุณจะนำเข้านะครับ ไม่ใช่นำเข้ามาแล้วแล้วค่อยมาเช็คนะมันจะทำให้ค่าใช้จ่ายของคุณนะครับบานปลาย ผมมั่นใจนะครับว่าหลาย ๆ ท่านนะครับที่เคยเอาเข้ามาแล้วแล้วก็ไปติดตามสุวรรณภูมิและท่าเรือต่างๆนะครับถ้าเป็นอาหารเม็ดนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าทั้งปศุสัตว์นะครับและอย.แต่ถ้าเป็นลักษณะอาหารเปียกนะครับหรืออาหารแห้งของสัตว์นะฮะอันนี้ก็จะผ่านแค่อย.นะครับโดยไม่ต้องผ่านกรมปศุสัตว์และถ้าเกิดคุณจะคิดชี้ชัดได้ไงว่าสินค้าของคุณอยู่ประเภทไหนนะครับก็สามารถติดต่อนะครับและส่งใบ invoice packing list หรือประเภทของสินค้าที่คุณต้องการนำเข้านะครับเข้ามาเพื่อนะครับให้ทีมเซลล์ของเรานะครับให้กับทีมงานชิปปิ้งของเรานะครับตรวจสอบกับหน่วยงานอย.ว่าคุณจะต้องใช้พิกัดอะไร พิกัดจะบ่งบอกนะครับว่าสินค้าของคุณจะต้องผ่านหน่วยงานใดบ้าง เนื่องจากตัวรหัสสถิตินะครับเขาจะล็อกเลยครับว่ามันมีอย.เกี่ยวเนื่องไหมมีกรมปศุสัตว์เกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับที่ผมเอามาฝากกันวันนี้กับเพื่อนๆที่ต้องการนำเข้าสินค้าที่เกี่ยวกับอาหารสัตว์ต่างๆนะครับอยากรู้ส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อให้ผมมาทำคลิปถัดๆไป เพื่อเป็นแนวทางในการนำเข้ากับพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาปรึกษานะครับกับทีมเซลล์ของเราได้นะครับที่บริษัท พี ซี เอส C Freight นะครับหรือ PCS Cargo ของเรานั่นเองนะครับขอบคุณมากครับ